สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ เอาของแอดฟ้าใสสูตรใหม่มาฝากค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนแปด ปี หกสาม ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแอดฟ้าใสนี่ก็งวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะ งวดนี้ก็เลยหยิบยกมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อแบ่งปันพี่น้อง ทุกๆท่านให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะพี่น้อง เบิ่งสถิติที่เพิ่นให้ค่ะ บ่เข้าตรงก็เข้ากลับค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มาสี่หาง ก็ซื้อกลับไปกลับมาค่ะพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า สองศูนย์ สองห้า สี่หางค่ะสำหรับงวดวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคมปี หกสาม นี้เด้อค่ะพี่น้อง บ่หลายตัวค่ะ แนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้นำมาฝากสองแอดนะคะพี่น้อง อันนี้แอดฟ้าใส สูตรใหม่ค่ะ แล้วก็มีของอาอาจารย์พี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่คืออาจารย์พี่ อาจารย์พี่งวดวันที่ สิบหก เดือนแปด ปี หกสามเนาะจ้ะ อาจารย์พี่งวดที่แล้วก็เข้าค่ะ วันนี้ก็นำมาฝากอีกค่ะพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ เบิ่งเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำแน่ด้วยค่ะ ช่องยายวันพาเพลินค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่ของอาจารย์พี่ให้นี่ก็มี แปดตัวค่ะพี่น้อง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสาม หกหก หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกสามค่ะพี่น้อง เด่นล่าง ชนเจ็ดค่ะ เจ็ดนี่ล่าง เด่นมันก็สิไปชนกันกับฟ้าใสค่ะ ให้เจ็ดมากค่ะ สำหรับนักวิ่งกับวิ่งไหนนะคะเจ็ด โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ในด้วยค่ะ รวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกๆท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ